เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ก็ขอบพระคุณแล้วก็ ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่หลายคนส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายแล้วก็ก็พูดตรงๆแหละครับว่ามีการซื้อขายกันบ้างปฏิเสธกันไปก็มีนะครับมีหลายเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งมา ก็ เราก็ปฏิเสธไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำความเข้าใจเนาะแล้วก็ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ เราก็รับซื้อเข้ามาจริงๆเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับคือตอนนี้ก็จะมีเพื่อนๆพี่น้องส่งเหรียญมาแบบเนี้ยเนี่ยส่งมาเป็น คือเป็นกระปุกเลยแบบนี้ทั้งเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับเนี่ยเก่าบ้างใหม่บ้างเนี่ย รวมกันอย่างเงี้ย แล้วก็บอกให้ครูโด่งช่วยตีราคาให้ทิ้งต้องบอกว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ครูโด่งตีราคาให้ไม่ได้นะครับเราไม่ได้ซื้อทุกเหรียญทุกพศเนาะอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับครูโด่งไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าพ่อค้าซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อเราก็เก็บสะสมของเราตามที่เราชื่นชอบไปเรื่อยๆ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจ คลิปนี้ อี พี นี้มาใช้คำว่าประกาศรับซื้ออีกครั้งนะครับสำหรับเหรียญนี้พศนี้ต้องบอกว่าเหรียญนี้พศนี้ครูโด่งก็รับซื้อมาโดยตลอดนะครับจากเมื่อก่อนก็เหรียญหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ปัจจุบันราคาตันในตลาดมันลงมานะครับ เจ็ดสิบบาทเก้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญ ตอนนี้ ห้าสิบบาทต่อเจ็ดสิบบาทห้าสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจปัจจุบันนี้ราคาลงมามากเลยครูโด่งยังรับซื้ออยู่นะครับห้าสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดในกลุ่ม ราคามันลงมา อย่างที่บอกนะครับ demand ความต้องการมันน้อย supply มัน ออกมาเยอะอะไรแบบนี้ราคาลงมาราคามันก็อาจจะลงต่ำลงมาอีกเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อนะครับก็คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ดูด้านล่างนะครับถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมาที่โด่ง เอส สี่ สอง สาม เจ็ด ห้า เป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin เราก็รับซื้อมาอยู่โดยตลอดนะครับ ก็ยืนยันว่าเรารับซื้อทุกเหรียญแต่ว่าเหรียญที่ ส่งเข้ามาเราก็อยากให้มีหลายๆเหรียญหน่อยนะตอนนี้มีเพื่อนๆพี่ๆน้อง บอกว่ามีเหรียญอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเหรียญ หนึ่งร้อยเหรียญต้องการจัดจำหน่าย ก็ตกลงกันเอาไว้นะครับห้าสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทแต่ครูโด่งขอให้เขาส่งมาให้ก่อนเพื่อเช็คนะครับว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทั้งหมดไหม ก็ บทสรุปได้ว่าพี่เขาต้องการให้ครูโด่งโอนเงินไปให้ก่อน คือซื้อของขายแบบนี้ของครูโด่งมีตัวตนอยู่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจบางทีพอมันตกลงกันไม่ได้แบบเนี้ยเพื่อนๆก็อยากให้ครูโด่งโอนเงินให้ก่อน ครูโด่งก็คือมันเป็นแน่นอนอยู่แล้วซื้อขายของแบบนี้มันต้องส่งไปให้เขาดูก่อนตรวจสอบก่อนว่าเป็น เหรียญปีสี่หนึ่งทั้งร้อยเหรียญหรือเปล่า ถ้าเกิดได้มาเหรียญสี่หนึ่งมีอยู่สักสิบเหรียญอีก เก้าสิบเหรียญเป็นเหรียญพศอื่นเนี่ยโอ้โหแย่เลยนะ ถ้าเจอแบบนี้เราก็ไอ้นั่นเนาะก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจบางที เพื่อนๆมีเหรียญ ก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละอย่างที่คุณดงบอกอธิบาย นะครับแต่เหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราคา ห้าสิบ บาทถึง เจ็ดสิบ บาทเรารับซื้ออยู่นะครับถ่ายรูปภาพมาหลายๆเหรียญถ่ายรูปภาพรวมๆมาก็ได้แล้วก็ส่งเหรียญเข้ามาให้ครูโด่งตรวจสอบถ้าเป็นไปตามที่ตกลงกัน ครูโด่งก็โอนเงินทันที เรามีตัวตนนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องทำความเข้าใจเพราะว่า เพื่อนๆหลายคนส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วย ไม่ได้อยู่กูอยู่ในกลุ่มนักสะสมนะครับก็ส่งขายเหรียญมาแล้วต้องการให้เราโอนเงินให้ก่อนเนี่ยแบบนี้ก็ขอปฏิเสธเนาะถามว่าเสียดายไหมเสียดาย เสียดายดีกว่าครูโด่งเสียใจ นะครับ เนาะโอเคใครมีปีสี่หนึ่ง ก็ทักทายเข้ามานะครับแต่ก็อยากให้มีหลายๆเหรียญนะครับสิบเหรียญขึ้นไปก็ดี คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.